เก้า
เก้า
อันนี้ไม่ต้องมา <laughs> พอจะตัดทำไม
ตัดเลยเพราะว่า
อยู่กับสมร ชาแนล
ตรงเอาออก
มันจะได้ถือไปง่าย
เดี๋ยวค่อยอุ้มมา
หืม
มันจะได้ถือง่าย
ไปตัดนู่นบอก
ได้อุ้มมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวให้พ่ออุ้มไป
หิ้วไปเดี๋ยว ไป
ถ้างั้นเอาผลไม้ไปก่อน
นี่นะคะเดี๋ยว
อืมเอานั่นก็ได้
เดี๋ยวก็จะไปไหว้ให้ FC นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ไหว้อีกนะคะ
เอาผลไม้ไปก่อน พรุ่งนี้ก็มีไหว้อีกบอก
อืม
นี่จริงๆจะเอาวันเดียวก็ได้อยู่แต่ว่าเรา
อ๋อ
มันบ่มีคอนเทนต์
ต้องไปช่วยงานลุงก่อน
แล้วมันบ่มีคลิป
เดี๋ยวช่วยลุงก่อน
อืมพ่อยังบอกว่าไม่มีคอนเทนต์อีกโอ้ยมาจางวาเนาะเจ้าเนาะ
ครับ วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว
มา
ก็สองคลิป
ว่า มาสี่วันก็ไหว้วันละคน
ดูดูพูดดูพูดนะคะผลไม้อันนี้ค่ะมาจากบ้านไร่ภูหลวงเลยนะคะ
แม่นี่ไปด้วยหรือเปล่าไหนยายจะถือให้
อ๋อ
อันนี้บอก
ไม่ค่ะอันเอาไว้วันใหม่
อันนี้แค่นั้นบอก
จ้าก็สมอนเอาไม่ได้แล้วอันไข่นะมันเอามาให้เขาเอาผู้ชาย
อ๋อให้เสือ
แล้วพรุ่งนี้น่าจะมีรำด้วยนะคะ FC แต่ว่าพ่อน่าจะไม่รำด้วยต้องเอาแค่คุณแม่นะคะแล้วก็
แม่เอามาให้ยายถือให้สิกล้อง
หืม
มันไม่เห็นแม่
ของเสือนี่ระบบของเสือ
อยู่ในยายนี่แหละ
ไปเอานั่นมา
แล้วก็น้ำ ผิดไหม
เออนั่นแหละเลื่อนเลื่อนไปนั่นก็ได้นะ
น้ำผิดไหม
เอาเลื่อนผลออกไปนะยกออกแล้วก็เลื่อนไป
นี่บอก
เอาผลไม้เราเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือขยับ
ไม่เอาขึ้นไปนู่นเนาะ
ก็เหลือไข่อีกอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พ่อถ่ายเอา
เหลือไข่อีกอันหนึ่ง
เออเอาขึ้นไปเลย
โอ้ยกอันนี้นะเสือเอาขึ้นมานี่มา
อันไหน
เอาเอาของเราเนาะขึ้นมา
ผลไม้นะเอาขึ้นมาหมดเลยยกตัวนี้ออก
อ๋อ
อันนี้ของเขาเนาะ
ก็ถึงจะสวยเราไข่ไปไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเขาไปเอาไข่ก่อน
อืมโอเคเสือมานี่
เออเอาเลื่อนไปนั่นแหละเออเดี๋ยวเอาเอาของเราขึ้นไปเทียบด้วย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยว เดี๋ยวว่ามันจะไม่เรา
บอก นี่เสือก็ยกเอาเอาผลไม้ของเรามานี่นี่นี่มานี่
อืม
เออนั่นแหละ
โอเค
ผลไม้เรามานี่แบบนี้
ครับ
อันนี้ของห้ามมาไว้นี่บอก พูดออกไปเออนั่นแหละ เราผลไม้มานี่ก็โอเคละ อืมเสือเอาไว้ตรงนี้
อืม
แต่ว่าไข่เราเอาไว้ข้างล่างก็น่าจะได้อยู่เนาะ
ได้ได้เอาไข่วางล่าง
อืม โอ้ยหนักโคตรผู้ อืมนั่นแหละ เดี๋ยวมาจุดธูปก่อน
ครับ
โอเค
วันนี้บ่หรือว่าขึ้นข้างบนเลย
ขึ้นข้างบนดีกว่า
อ๋อ
อันนี้ว่าจากเมื่อวาน นี่แหละ นั่นแหละ โอ้งามเลยทีนี้ ได้ไหมจุดลมแรง
ลมเทระสี
มามา
มึงได้มือจ้ะนะ ก็เหลืออีกสองสามอันนี่จะติดแล้ว โอ้ย
อ่ะ
เราต้องเอาไปจุดตรงนู้นเนาะ
อันนั้นมันลุกอยู่บ่ลุกนะมั้ง
ได้เลยเนาะ
มีอยู่บ่
ลูกมัน ข้างบน
เอาจุดใส่เทียนก่อน
มือก็ทนทนนะเสียมือจ้ะนะ
เอาใส่เทียนนะจุดใส่เทียนนะก่อน
นี่ได้
ไปไปไป แม่ไปไหว้เลย แม่ไปไหว้เลย
อีกดอกนึง
อืม
เอาไปใส่นู่น
เดี๋ยวจุดเทียนก่อนนี่นี่จุดเทียน นี่แหละ อืม
อืมมันจะต้องนาน โอเคได้แล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสการะนะเชยะเชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการะนะเชยะเชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการะนะเชยะเชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้านางจันทร์ศรีนามได้มาเป็นตัวแทนของคุณ โอ้
ของไหว้ก็จะเป็นผลไม้เก้าอย่าง ไข่เก้าแผง มาลัยเก้าพวง
ร้อย
ไหว้ให้ใครอะไรยังไงครับแม่อ๊อฟ
ไหว้ให้ เอฟ ซี นะคะเนี่ย
ครับ
ป้าเล็กเกาะสมุย
ป้าเล็กเกาะสมุย
ใช่เพื่อนก็ เพื่อน ทำสวนทุเรียนด้วยนะตอนนี้ ขายทุเรียนออกต่างประเทศ
อืม อืม
มีพวกอะไรผลไม้ก็จะมีทุเรียนมังคุด
อืม ส่งออกต่างประเทศเนาะ
ใช่
อืม ไหว้ขอพรเนาะ
ใช่ไหว้ขอพรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีก
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมีเอ่อคุณทองพูนแล้วก็จะมี เอฟ ซี อีก
ครับผม
นี่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยนั่นเนาะให้ธูปหมดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาลา
ครับ
แล้วก็ส่วนไข่เนาะเสือเนาะ
ครับ
เราก็จะเอาไว้ในครัวกลางนะคะอย่างเช่นเสือไม่มีก็เอาไปแบ่งกินได้
ครับ ครับผม
แบ่งแบ่งกันไปนะคะในไข่ ก็ส่วนมากแล้วก็ครัวกลางเนาะ เอฟ ซี เนาะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะ ขอพรให้ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ ผลไม้ไข่นะคะนี่ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ